นี่เราอยู่บนยอดดอยผ้าขาวน้อยนะครับ ประมาณ 1,500 เมตร ทางขึ้นชันน่าดูเลย วันนี้ ฟ้าครึ้มแต่ก็โชคดีว่าฟ้าเปิด ตอนที่เราขึ้นมาข้างบนยอดนะ ไม่ร้อนมาก เมื่อกี้น่าจะเป็นขุนแตะมั้งที่เราจอดรถกัน อ่ะ เดี๋ยวจะแพนไปรอบๆนะ เมื่อกี้ผมอยู่บนกองหินมีป้าย นี่มันก็เป็นเกือบเท่าไหร่นะ เกือบ360 องศาเลยอะเห็นวิวหมดเลย รอบๆ วิวสวยมาก เออ ถือว่าคุ้มค่าเนอะด้านบนเนี่ยเป็นป่าแบบป่าสนน่ะ ทึบสวยต้นไม้ใส่เสื้อนะ แต่ข้างล่างก็เป็นทางดินเฉยๆนะครับ <laughs> นี่มีป้ายผ้าขาวน้อยสายลำบาก มาจนได้ จริงๆก็ประมาณ 4 กิโล